นะครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับพวกเราแก๊งกบฟินนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเป็น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นะ
ออกสื่อที่ไหนไม่ดีบูดบุหรี่เยาวชนเขาดูเยอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
นี่เอามาดูดมั่ง นะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปแรกนะครับของครัวกบฟินนะครับเป็นเป็นคลิปแรกที่อยากจะนำเสนอเลยนะครับ เมนูแรกในวันนี้นะครับ เราอยู่ที่บ้านพี่ปุ้ย เป็นเมนู
ห่อหมกห่อหมก
ห่อหมกปลาช่อนนะครับห่อหมกปลาช่อนข้างทางที่เราไปตกกันมานะครับ เดี๋ยวนะครับ จะให้พี่หมีเป็นคนทำนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตามถ่ายนะครับ ว่าห่อหมกปลาช่อนของเราวิธีการทำทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้กินข้าวบ้านพี่ปุ้ยกันครับท่านผู้ชม
ผมว่าช่วยนะ
ไม่ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าสั่นดิ อย่างเงี้ย เฉยๆเฉยๆถ่ายวิดีโอ
ข่าวพุงข่าวพุง
พุงก่อน
นะฮะ เอาพุงออก
นี่พุงออกมาพุงพุงอีก
นะครับ
นี่ พุงเพี้ย
เดี๋ยวมีดบินในสัตว์เดี๋ยว
นี่ครับ
อ่านี่ครับ ไส้นะครับมีวิธีทำถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยมันจะเหม็น
นี่ผ่า
นี่มีขี้นะผ่า
ผ่าพุงก่อน
ผ่าแล้วเอาพวก ขี้
พวกเนี่ยเศษ
กระเพาะเศษอะไร
เศษอาหารออกไปก่อน มีมี แล้วก็ดี นี่ตัวนี้ขม
ผม ไออันนี้หลายคนคงเคยเห็นแล้วนะครับดี ทำไมออกนี่แม่งขมโคตรโคตร
อันนี้ดีอันเนี้ยไม่ดี
แต่แอปเปิลไม่มี
ไอเปิ้ลไม่ดีไอนี่ไม่ดีไอนี่ไม่ดี
แอปเปิลไม่ดี แอปเปิลไม่มี
ไม่มีดี
ดี แอปเปิลไม่มีดีมีไส้
นะครับวิธีการทำไส้นะครับ
ไส้เล็กๆ
ปลาช่อนเนี่ยส่วนนี้อร่อยมาก
ตัดออกแล้วก็ขูด
แล้วขูดเอา
ขูดออก
เอาพวกเศษขี้เศษอะไรที่มัน นั่นออกไป
มันกินหมดแล้วหอยเหยอ่ะ
กินหมดทุกอย่าง
กิน
เนี่ยออกหมด
บางทีก็มีกบฟินติดอยู่ในนั้น ต้องเอาออกด้วย
นี่ครับใบยอ
พี่หมีครับตอนนี้เราเอากะทิมาทำอะไรพี่
เอาไว้ราดหน้าห่อหมกตอนขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ
อ๋อ
ต้องเคี่ยวกะทิให้มันออก
เคี่ยวนานไหมครับ นะครับต่อไปนี้ก็เป็นใบยอนะครับ เราก็ต้องเอามาทำอะไรนะพี่หมี
คือเด็ดก่อนแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาลวก
มาลวกนะครับ
อ่าลวกแล้วก็เอามาบีบน้ำออก
ให้มันนิ่ม
ใช่
ประมาณใช้เวลานานไหมครับ
แป๊บเดียวค่ะ
วิธีการแล่ไหนเต้แล่โชว์ดิ
แรกอะโจ้ทำเลยนะ
ครับ ห่อหมก มันต้องแล่
เคย
มันต้องแล่นะแปลก
ทีแรกมันยังไม่ขาด
เออแล่ไม่ให้
เคย
ต้องแล่ที
ขาด
เคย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 แต่แดกสบายสบายแล้วชินไอ้สัตว์
อืม
นี่ นี่แรก
อ๋อนี่นะแล่ ใครสอนเนี่ย
นั่งดูมันนี่อยู่
มันจะเป็นแผ่นๆนะบางๆ
นี่นี่ นี่
อยู่นิ่งๆดิ
นี่ไง เดี๋ยวนะเออ
อืม
เฮ้ย
ไม่ ทำเสร็จไปแล้วเครื่องปรุงอ่ะ
ห่อหมกนี่ทำยังไงถึงจะให้อร่อยรู้ป่ะครับท่านผู้ชม อย่างอื่นเลยต้องใส่อะไรรู้ป่ะใส่ใจ
เออ เราต้อง
ใส่น้ำปลาเพื่ออะไรพี่
เราต้องคน
เพื่อให้เข้ากัน
ฮะ
เพื่อคนให้เข้ากันขั้นตอนแรกคือการทำต้องทำเนี่ยใส่น้ำปลากับหัวปลาคนให้เข้ากัน
ต้องคนไปทางขวาอย่างเดียวนะ
อืม
คนทางซ้ายไม่ได้นะ
แล้วคนทางซ้ายอ่ะ
ฮะ
คนทางซ้ายเป็นไง
คนทางซ้ายก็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 เมื่อยเหมือนกันอะ เหนื่อยแล้วพี่
พี่คนนานไหมครับเนี่ย
ต้องใช้เวลานิดนึงต้องคนนานที่สุดคือคนหัวกับให้เข้ากันแล้วก็ต้องคอยเก็บเกล็ด
อ๋อ
เกล็ด
อ๋อ
ข้าง
เกต นะฮะ
เกล็ดปลาแบบ
เดี๋ยวเราจะนั่งคนอย่างนี้ไปอีก ครึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราไปดู <laughs> ว่าต่อจากนี้ทำอะไรกันต่อ เอ้ยเองรู้จักอ่ะใคร กอบใจหมาไหมล่ะ
เฮ้ยอย่านั่งเฉยๆดิเก็บเกล็ดด้วย นี่ใช่เลย
เปิ้ลเปิ้ลไงเปิ้ลมาคอยเก็บเกล็ดยังไม่ไปทำอะไรเขาเลยเนี่ย
อ๋อ
แต่พี่หมี
พริกแกง
ผสมกับกะทิ
เครื่องปรุง
ใส่อะไรมั่ง
ใส่มีพริกแกง รากผักชี แล้วก็
ปั่น
แล้วก็กระชาย
ชอบใจมึงกลัวชอบใจ
พริกแกงรากผักชีแล้วก็กระชายนะครับปั่นรวมกันเอาคร่าวๆนะครับไม่ไม่ละเอียดอะไรมากมายครับ
ไม่ได้มึงกู
เพราะมันมันทำนานนะครับผม
อันที่ขาดไม่ได้คือนี่
ไข่ครับ
เอ้าไข่ไก่
ไข่ไก่แน่ต้องใส่ด้วยครับ
ไข่ด้วยเหรอ
ต้องใส่ คือเราจะไม่มีแป้งนะคะทำแบบโบราณเลยใส่ไข่กะทิ แล้วก็พริกแกง
ส่วนปริมาณหรือว่าการกะตวงเนี่ยเดี๋ยวผมให้เบอร์พี่ปุ้ยไปแล้วกัน ท่านผู้ชมโทรตามก็เอง
นอนไม่หลับ
ยิ่งใส่เยอะ
นอนไม่หลับอ่ะ
ครับ
ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย
ถ้าทำปลามาให้พี่ปุ้ยทำปลาได้นะ
นี่ครับพี่หมีนี่เป็นเป็นแฟนพี่ปุ้ยนะแก ทำโต๊ะจีน ทุกอย่างนะโต๊ะจีน
แจกเบอร์ไปเลย
เดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูข้างล่าง นะครับใครอยู่แถวสมุทรสาครหรือว่าอะไรเนี่ยอยากใช้บริการได้เลย
ทั่วประเทศทั่วประเทศ
บอกได้เลย
จะดีเหรอ
ดูแต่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 เราจะไปหรือเปล่าไม่รู้ไง
จะดีเหรอ
บอก
ปีแล้วไปรับงานที่อิตาลีมา
กี่โต๊ะกี่โต๊ะ
โต๊ะเดียว โดนห้างบินไปสี่หมื่น
โต๊ะไข่
นะครับ ห่อหมกพี่หมีนี่อร่อยที่สุดแล้ว
คราวหน้ามึงติดกันหรือยังอะถามจังเลยพี่พี่ปุ้ยเมื่อไหร่ครับผม วันนี้ปุ้ยมาล่าลากมาทำด้วยกันเลยเครียดคราวหน้ามีใครกล้าถามแล้วกลัว
เนี่ยเนี่ยทุกทีพี่ปุ้ยทำคนเดียวนะ
นี่ถ้ากูรู้ว่าทำได้ขนาดนี้กูจะแดกใบตองไปด้วย
จ้าพี่ปุ้ยทำคนเดียวนะปลาลูก
จริงเหรอครับ
ใส่ไข่ไก่
โรงพยาบาลก่อน
ก็เอาไปนึ่งนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงอะสุกแล้ว
ก็ได้กินแล้ว ได้ไปสิบหก
เฮ้ย
นี่ถ้ามันมีคลองนี่มันโดดน้ำมันโหลดลงคลอง
นี่นะครับก็จบลงไปนะครับสำหรับ ห่อหมก นะครับไอ้พวกนี้ก็แดกไม่รอกล้องเลยนะฮะแดกกันแล้ว
มาก
นี่ห่อหมก ฝีมือพี่หมีนะครับ
น่ากินนะ อะไรของมึงเนี่ย แต่
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อน
เฮ้ยกินวันนี้
แซ่บมากครับ
เออ
ขอบอก
ผมด้วย
เอาเดี๋ยวบอกลาท่านผู้ชมก่อนเร็วกินข้าวแล้วโอ้โหแดกไม่รอไม่อะไรกันแล้ว
ฝันดีราตรีสวัสดิ์
โอเคบ๊ายบายนะครับจบลงไปวันนี้กินข้าวบ้านพี่ปุ้ยกัน
กูจะแกล้ง